ELV หุ้นประกันสุขภาพอันดับ สอง ในตลาดเป็นรองแค่ ยู เอ็น เอช นะครับ เริ่มแรก ซี อี โอ ของบริษัทแสดงความเสียใจกับคนที่โดนผลกระทบจากไฟไหม้ บริษัทย้ำว่าพร้อมช่วยเหลือชุมชนเต็มที่ แล้วก็เกริ่นแนวๆว่าตอนนี้กลุ่มประกันสุขภาพเจอปัญหาเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาแพงขึ้น ระบบที่มันซับซ้อน แล้วก็เรื่องการเข้าถึงการรักษาไม่เท่าเทียมกันมันเป็นอะไรที่มีมานานมากเลย แถมพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปอีก คือโดนทั้งหมดไม่ว่าเล็กน้อยใหญ่มาจากไหน ยู เอ็น เอช ก็โดนแนวๆนี้นะครับ แต่ ELV ก็ตั้งใจจะแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้ เน้นไปที่การปรับปรุงระบบขอให้ลูกค้า happy ก่อน แล้วค่อยไปเน้นลดต้นทุนนะฮะ จะงัดทุกเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแพลตฟอร์มนั่นเองครับ ELV บอกว่ามีความเห็นใจประชาชนมากๆนะครับที่เข้าถึงยากเขาก็ตั้งใจจะช่วยให้เข้าถึงบริการประกันสุขภาพให้ง่ายมากขึ้นนะครับ โดยการออกแพ็กเกจให้จ่ายน้อยลง เน้นการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับ พยายามจะไม่ให้ลูกค้าจ่ายเยอะ จะเน้นแพ็กเกจที่มีคุณภาพมากขึ้น ลดค่าใช้จ่าย แต่เพิ่มประสิทธิภาพการรักษาครับ อย่างประกัน Medicare Advantage ของ ELV ส่วนใหญ่ไม่ต้องจ่ายรายเดือนนะครับ แถมยังไม่ต้องจ่ายส่วนแรกที่ไปหาหมอ โดยรวมผมว่ามันดูเป็นมิตรมากกว่า ยู เอ็น เอช อีกแพ็กเกจของ ELV เนี่ยไปที่ไตรมาสกันนะครับกำไรต่อหุ้นพลาดเป้าไปในไตรมาสล่าสุดแต่รายได้เติบโต หกเปอร์เซ็นต์ เทียบเป็นรายปี ธุรกิจ Medicaid ก็ยังมีปัญหาเรื่องต้นทุนสูงนะครับ ถึงจะปรับราคาขึ้นแล้วก็ยังไม่พอ ซี อี โอ แสดงความมั่นใจว่าไม่ต้องกลัวปัญหานี้เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับ ระยะยาวจะดีขึ้นแน่นอน ก็ยังคงมีแนวโน้มที่หุ้นจะมีการปรับตัวขึ้นมาได้ ส่วนธุรกิจอื่นๆก็ยังคงไปได้สวยนะครับ Medicare ก็ยังเติบโตได้ดี Commercial ก็หาลูกค้าได้เพียบ ค้าใหญ่ๆก็เข้ามาแล้วนะครับ ให้บริษัทดูแลทั้งเรื่องประกันสุขภาพแล้วก็เรื่องยาเลยนะ ตลาดประกันรายบุคคลก็โตนะครับ บริษัทลูกก็โต โดยรวมถือว่ายังคงรับมือได้ดีในยุคที่เจอกับวิกฤตอุตสาหกรรมแบบนี้ ปีนี้ ซี อี โอ บอกว่ากำไรต่อหุ้นจะเพิ่ม สองจุดสองห้า นะ เขาเน้นในเรื่องของการควบคุมต้นทุนขยายบริษัทลูกหาโอกาสเติบโตใหม่ๆ มั่นใจว่ากำไรจะโตปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวนะครับ ด้านการเงินเจออะไรแบบนี้ไหวหรือเปล่า ซี อี โอ บอกว่ารายได้เพิ่มขึ้นอัตราส่วนค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆก็ลดลงนะครับ กระแสเงินสดยังดีอยู่ มีการซื้อหุ้นคืน และมีการปรับขึ้นเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นด้วย และคาดว่าสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกมากในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ช่วงถามตอบกับนักวิเคราะห์มีคนถามได้ดีนะ ปัญหาหลักคือต้นทุนสูงเนี่ยจะแก้ได้เมื่อไหร่ ถามได้ตรงจุดมาก ผมก็อยากรู้ ซี อี โอ บอกว่าทั้ง Medicare และ Medicaid ยังคงสูงต่อไปอีกสักพักครับผม นั่นหมายความว่าเราคงจะต้องเจอราคาหุ้นแบบซึมๆ แนวๆเนี้ย sideway ร่วงอีกพักใหญ่ๆนะครับเขาบอกว่ามันยังมีอะไรที่มันกดดันเยอะอยู่ นโยบายก็ยังไม่ชัดเจนด้วย ก็คงจะต้องถือรอกันต่อไป แต่โดยรวมๆเป็นไตรมาสที่ผมว่าไม่ได้แย่มาก ใจจริงคิดว่าน่าจะแย่กว่านี้ด้วย ไตรมาสที่แล้วมันเละกว่านี้อีก ก็ยังคงเติบโตได้ดีนะครับในหลายๆส่วนอนาคตก็ยังคงมีแนวโน้มที่ดีอยู่ อย่างน้อยเขามั่นใจเรื่องกำไรในระยะยาวก็โอเคแล้ว เป็นตัวเลขสองหลักอีกต่างหากนะครับ โดยส่วนตัวผมมั่นใจว่าน่าจะกลับมาที่ สี่ร้อยห้า สิบ ได้ คงจะต้องรอกันสักหน่อยไปดูจังหวะราคาของ ELV กันครับว่าเราจะช้อนได้ช่วงไหนได้บ้าง เป็นหุ้นที่เหมาะเก็บแบบยาวๆนะ เพราะว่าประกันสุขภาพที่อเมริกานั้นสำคัญมากจริงๆเพราะว่าค่ารักษามันแพง ELV นะตอนนี้มัน บี โอ เอส แล้วนะ Break of Structure ขึ้นมามีโอกาสอยู่เหมือนกันนะที่ว่ามันจะไม่ลงไปต่ำกว่า สามร้อยหกสิบห้า แต่อาจกลับลงมาเป็น sideway อย่างที่บอกก็เป็นไปได้ น่าจะเป็นกรอบใหญ่ๆนี้ณตอนนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปได้อยู่เหมือนกัน สี่ร้อยยี่สิบห้า แต่ว่ามันมีแตะแนวต้านที่ สี่ร้อยเจ็ด อยู่นะครับ ถ้าเราจะช้อนเนี่ย สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยหกสิบห้า สวยๆเลยครับ ถ้าเข้าตอนนี้ก็ได้ปันผลประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ระหว่างรอราคาขึ้นนะครับ มีโอกาสขึ้นไปได้อยู่แต่ต้องรอดูนโยบายทรัมป์ด้วยว่าจะเป็นยังไง ถ้าเข้าทางขึ้นแน่นอน สี่ร้อยยี่สิบห้า หรืออาจจะทะลุได้ แต่ถ้าไม่เข้าทางก็อาจจะกลับลงมาด้วยความกังวลในโซนนี้อยู่ ต้องเก็บยาวครับ ใครจะลงทุนหุ้นแบบนี้ขอเลยเก็บยาวๆ ทนผันผวนให้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหุ้นค่อนข้างสำคัญมาก เนี่ยผันผวนอยู่นี่คือ ELV นะครับ อ่ะไปต่อครับ HCA นี่คือหุ้นโรงพยาบาลอันดับหนึ่ง มีเครือข่ายเยอะที่สุดในสหรัฐอเมริกาแล้วครับ ไตรมาสนี้เกินคาดทั้งกำไรแล้วก็รายได้นะครับ HCA เล่าว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาถือเป็นปีที่แข็งแกร่งของเขาเลย แม้ว่าจะเจอพายุเฮอริเคนเล่นงานหนักแต่โดยรวมก็ถือว่ายังเอาตัวรอดได้ ธุรกิจยังคงไปได้ดีอยู่ครับ แล้วก็มีโอกาสในการลงทุนอีกเยอะ เครือข่ายยังคงพัฒนาอยู่นะครับ เฮอริเคนเข้ามาถล่มโรงพยาบาลในนอร์ทแคโรไลนาในจอร์เจียในฟลอริดา แต่ HCA สามารถจัดการให้กลับมาเปิดได้อย่างรวดเร็วนะ อันนี้ต้องยกเครดิตให้นะครับทำให้เรายังคงมีรายได้ที่ไม่ได้ลดลงไปเยอะในไตรมาสต่อๆไป สรุปว่าจบปี สองพันยี่สิบสี่ รายได้เขาเติบโต แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับกำไรเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ครับกำไรต่อหุ้นนี่โอเคเลยฮะ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตัวเลข สอง หลักถือว่าเยี่ยมนี่ขนาดโดนเฮอริเคนนะครับถ้าไม่มีเฮอริเคนเนี่ย HCA น่าจะส่งมอบไตรมาสให้กับพวกเราผู้ถือหุ้นได้ดีกว่านี้นะก็เหตุสุดวิสัยนะครับทำใจไป HCA ตั้งคาดการณ์ปีนี้ออกมาแบบผสมผสานทั้งต่ำและสูงกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคิดไว้ เรื่องของจำนวนผู้ป่วยบริษัทคาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ครับส่วนรายได้ต่อผู้ป่วยก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซี อี โอ บอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนในเรื่องของราคาหุ้นด้วยต้องใจเย็นๆ ปีนี้มีอะไรให้ลุ้นเยอะมากเลยครับเพราะว่าอาจจะมีเฮอริเคนมาอีกรอบนะครับในเรื่องของเท็กซัสกับฟลอริดาอาจจะมีลูกใหม่มา แล้วก็จะมีปัจจัยเรื่องของเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยด้วยนะเพราะว่าเขาก่อสร้างโรงพยาบาลเยอะแยะมากมายมีผลนะนะครับตอนนี้ HCA กำลังเน้นไปจัดการกับความผันผวนต่างๆอะไรที่เป็นปัญหาก็จะพยายามจัดการให้ดีที่สุดนะครับทางด้านการเงินยังคงแข็งแกร่งอยู่มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานนี่เยอะกว่าหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐยังคงจ่ายหนี้ได้ดีเพิ่งปรับโครงสร้างหนี้ไปเองนักลงทุนก็กังวลตรงนี้นะเรื่องของหนี้เพราะว่า HCA เขาสร้างเยอะจริงๆ แต่ละอันก็อลังการอ่ะก็โรงพยาบาลนั่นแหละพวก Facility พวกนี้เยอะแยะทำให้มีการกู้หนี้ยืมสินเยอะหนี้ก็สูง แต่เขายังมีอัตราส่วนสภาพคล่องที่ดีอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเช็คมาเรียบร้อยแล้ว ยังคงจ่ายหนี้ได้เรื่อยๆ ไม่มีคาราคาซังไม่มีพอกนะครับสรุปว่าเป็นปีที่ดีเป็นไตรมาสที่สวยนะแต่เจอสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ HCA นะครับมีการรับมือที่ดีครับยังคงส่งมอบไตรมาสที่ดีอยู่เลยนะพื้นฐานยังคงแข็งแกร่งเป็นหุ้นที่เหมาะกับการออมระยะยาวต่อไป HCA โรงพยาบาลใครชอบสายนี้อันดับต้นๆ สนใจก็ลอง watch list หรือลองทำการบ้านดูต่อก็ได้นะครับไปดูราคากันหน่อยครับเนี่ยเก็บยาวๆผันผวนมีประจำระยะยาวเท่านั้นถึงจะเห็นผลนะครับ Passive Income Time Frame Day ชัดๆกันเลย ค่อยๆ เริ่มขึ้นมาแล้วครับชนะต้านเดิมแล้วใกล้ละติด อี เอ็ม เอ เส้นแรกอยู่กำลังจะฝ่า อี เอ็ม เอ ฝ่าแบบสวยๆ แบบหลุดๆไปเลย แล้วก็ติดแนวต้านอยู่ามร้อยยี่สิบหก ตอนนี้ถ้าจะเป็นจังหวะก็ สามร้อยสิบสาม มันเป็นราคานี้นะแล้วก็รอเป็น สามร้อย แล้วก็ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด HCA ลุ้นอยู่ว่าจะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าตรงจุดนี้นะชนะ สามร้อยยี่สิบหก ได้หรือเปล่าต้องลองติดตามนะครับ HCA มีปันผลด้วยนะครับเล็กน้อย ศูนย์จุดแปดสี่ นี่คือราคานะครับอีกหนึ่งหุ้นมหาชนใครเก็บหุ้นนี้บ้างประกาศไตรมาสแล้วนะขึ้นดีด้วยนะครับใครเก็บหุ้นพลังงานนะไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแปรเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าได้ต้องฟังเลยนะเพราะว่าไตรมาสนี้ ซี อี โอ พูดถึงแนวโน้มเรื่องของการใช้ไฟฟ้าเยอะมากการใช้พลังงานด้วยนะครับไตรมาสนี้กำไรต่อหุ้นตามคาดแต่รายได้ต่ำกว่าคาดไตรมาสนี้ต้องยอมผู้บริหารจริงๆครับเพราะว่าให้แนวโน้มอนาคตที่พาเคลิ้มมากๆนักลงทุนเลยรีบพากันเก็บส่งหุ้นนี้บวกไปกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งในที่บอกว่าไตรมาสไม่สวยไม่เป็นไรขอเคลิ้มเคลิ้มขึ้นได้เห็นไหมไม่ได้สวยอย่างที่ว่าจริงๆนะแต่ถ้ามองในภาพรวมนี้สามารถที่จะส่งมอบกำไรต่อหุ้นให้โตได้กว่า แปดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซี อี โอ เขาเคลมนะว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอัตราการเติบโตของกำไรต่อหุ้นเฉลี่ยต่อปีสูงที่สุดในบรรดาบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ สิบ อันดับแรกนะครับตัวท็อปมาว่าง่ายๆ คือนี้เนี่ยเขามีธุรกิจอยู่ สอง ส่วนหลักๆ คือ เอฟ พี แอล ตรงนี้เนี่ยเป็นบริษัทไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับตอนนี้ก็กำลังเคร่งเรื่องเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มีลูกค้ากว่า หก ล้านรายในไตรมาส สี่ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง แสนรายยังคงเติบโตต่อเนื่อง ส่วนที่ สอง ครับ Next Era Energy Resources ผู้นำทางด้านพลังงานหมุนเวียนและจัดเก็บพลังงานระดับโลกตอนนี้มีงานในมือเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบรายปีโดยรวมครับทั้งสองยังคงเติบโตได้ดียังมีแนวโน้มที่ดีนะครับมีตัวเลขออกมาว่า NEE ติดหนึ่งในห้าบริษัทที่ลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานพลังงานที่มากที่สุดในอเมริกาในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับทุ่มทุนไปกว่า หนึ่งจุดห้า แสนล้านและที่เราจะพูดต่อไปนี้น่าจะเป็นส่วนทำให้นักลงทุนเข้าเก็บหุ้นด้วยเพราะว่าเขาประกาศแผนการลงทุนเพิ่มเติมอีก หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐในอีก สี่ ปีข้างหน้านะครับเงินมาจากไหนมาครับเนี่ยเพิ่งประกาศเพิ่มปันผล สาม ปีติดไปนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ลงทุนอีกแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆครับนี่เขาทำการใหญ่ทำสเกลใหญ่ดังนั้นปัจจัยสำคัญคือเฟดในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับทำงานสเกลใหญ่ก็ต้องกู้ยืมแบบใหญ่ๆถูกไหมต้องติดตามเลยครับถ้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยเรื่อยๆหุ้นก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่กำลังเพิ่มการผลิตในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะครับเพราะมองว่ามีความต้องการสูงมากๆในอนาคตอันใกล้และได้จับมือกับ จี อี วี ที่บวกเป็นอันดับต้นๆ S and P ห้าร้อย เพื่อที่จะพัฒนาโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติอยู่นะครับต้องการเสริมพอร์ตนี้ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ ซี อี โอ รอบนี้มาแปลกเขาไม่ค่อยได้เน้นไตรมาสเท่าไหร่เขาเน้นในเรื่องทิศทางอนาคตในเรื่องการใช้พลังงานโดยเฉพาะไฟฟ้าเขาบอกว่าทิศทางอนาคตสำหรับตัวนี้เองนะมีโอกาสอีกเยอะมากๆเลยความต้องการพลังงานในอเมริกาเนี่ยนะฮะกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในทุกภาคส่วนเลยนะครับเนื่องจากเขาได้รับอานิสงส์มาจากความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี เอ ไอ รวมถึงเศรษฐกิจก็กำลังเติบโตขึ้นทั้งสองอย่างนี้ผลักดันให้มีการใช้ไฟมากยิ่งขึ้นถือเป็นโอกาสที่สำคัญที่เข้าทางนี้มากๆนะครับดังนั้นบริษัทเลยเร่งเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าอย่างเต็มประสิทธิภาพจากทุกแหล่งพลังงานในพอร์ตอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหมุนเวียนก๊าซธรรมชาติหรือแม้แต่พลังงานนิวเคลียร์ให้ความสำคัญหมดนี่ทำพลังงานนิวเคลียร์ด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อาโนจะกลับมาเดินเครื่องอีกทีปลายปี สอง องพันยี่สิบแปด ก็เป็นอีกหนึ่งในพอร์ตพลังงานนิวเคลียร์ใครอยู่ฟลอริดาอาจจะต้องรับมือกับค่าไฟที่เพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเขาจะปรับขึ้นไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับทางด้านการเงินก็ยังโอเคกระแสเงินสดอิสระจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้นกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ครับแล้วก็มีการป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องอัตราดอกเบี้ยด้วยไปที่กว่า สองจุดแปด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐคือลงทุนสูงแต่มีการป้องกันอะไรแบบนี้พวกเราก็อุ่นใจกันหน่อยผู้บริหารนี้ก็มั่นใจนะครับว่าจะเติบโตได้แน่นอนในอนาคตเพราะว่ามีแผนการลงทุนอย่างชัดเจนไปดูจังหวะราคากันหน่อยครับโอ้ไตรมาสนี้เคลิ้มจริงๆคือลงทุนสูงต้องการการเติบโตสูงเพราะว่าเขาเห็นโอกาสที่มันมาแล้วครับน้ำขึ้นก็รีบตักครับนี่อยู่นะตรงนี้มันจะ breakout หรือเปล่าต้องลองลุ้นว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่าเออแล้ว test ตรงนี้แล้วขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ในระยะสั้นนะช่วงนี้จังหวะลงทุน หกสิบแปด จริงๆก็มี เจ็ดสิบ แต่มันใกล้ไปหน่อย หกสิบแปด หกสิบสาม แล้วก็ หกสิบ Next Era Energy นะครับเข้าตอนนี้ก็ได้ปันผลระดับ สองจุดแปดสาม ปี สอง ปีที่แล้วเราเก็บกันมาตั้งแต่ปันผล สี่ กว่า ห้า นะตอนนี้ สอง แล้ว สุดท้ายเพื่อนๆดูการเติบโตของ ISRG โคตรสวยเลย ระบบดาวินชีเนี่ยเติบโตดีมากจริงครับผมอยู่ตั้งแต่เขาคาดการณ์ว่ามันจะแตะหมื่นนะนี่มันจะแตะแล้วอีกนิดเดียวครับสวยมากเลยเป็นไตรมาสที่ยอดเยี่ยมนะครับนี่คือหุ่นยนต์ผ่าตัดคนนิยมใช้นะเพื่อนๆครับแล้วศัลยแพทย์นี่ชอบมากเลยไม่เหนื่อยด้วยแม่นด้วยไม่โดนเคลมไม่โดน sue ด้วยอเมริกา sue เป็นว่าเล่น sue ก็คือการฟ้องร้องนะครับที่อเมริกาอะไรนิดอะไรหน่อยนั้นไม่ได้เลยโดนฟ้องนะเนี่ยฮะหุ้นนี้เพราะว่าแม่นศัลยแพทย์ชอบและผู้ป่วยยิ่งชอบเลยเพราะว่าพักฟื้นได้เร็วมากแผลนิดเดียวเองโรคอะไรก็ตามที่มันยากๆใช้เครื่องมือเนี่ยรับจบหมดคือมีแต่ข้อดีนั่นแหละเพื่อนๆลองไปทำการบ้านดูนะครับประสิทธิภาพของหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะนี่เป็นไตรมาสที่ยอดเยี่ยมมากของ ISRG นะครับยอดใช้หุ่นยนต์ดาวินชีทั่วโลกพุ่งขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลข สอง หลักเลยนะครับหุ่นยนต์รุ่นใหม่อย่าง ดาวินชี ไฟว์ ก็เปิดตัวอย่างสวยงามหุ่นยนต์รุ่น Ion กับ เอส พี ก็ยังคงแรงอยู่ต่อเนื่องคงเป็นวัตถุประสงค์เป็นคนละทรงคนละไซส์กันเพราะมีหลายหุ่นยนต์อยู่เหมือนกันยอดใช้หุ่นยนต์ Ion เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอส พี เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแถมมีการติดตั้งระบบต่างๆอีกเพียบเลยนะครับระบบนิเวศของดาวินชียังคงมีประสิทธิภาพสูงอยู่ครับคุณเอาหุ่นยนต์ไปไม่ได้นะครับคุณต้องเอาแพทย์คุณต้องเอาฝึกอบรมคุณต้องเอาระบบต้องเอาการ maintenance ไปเนี่ยนิเวศของเขาน่าสนใจตรงนี้นะครับระบบเขาถูกใช้ด้วยศัลยแพทย์ในการผ่าตัดไปแล้วกว่า สามหมื่นสองพัน ครั้งนะครับส่งผลให้กำไรต่อหุ้นและรายได้ในไตรมาสสี่เพิ่มสูงสุดเป็นประวัติการเลยครับทั้งสองอย่างด้านรายได้นี่เติบโตสวยมากนะครับพุ่งขึ้นไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แตะ สองพัน ล้านเรียบร้อยครับปีนี้บริษัทยังคงเน้นการเปิดตัว ดาวินชี ไฟว์ เพราะว่าเพิ่งมาใหม่ๆเลยจะเน้นเต็มที่แล้วครับพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านการผลิตและเตรียมขยายไปตลาดต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นรวมถึงเตรียมตัวต้อนรับโรงงานใหม่ที่แคลิฟอร์เนียเยอรมนีแล้วก็บัลแกเรียนะครับจำนวนการผ่าตัดในปีนี้คาดว่าจะเติบโตไปอีก สิบ สามถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับการคาดการณ์อัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด โอเคสูงอยู่แต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเพิ่มมากยิ่งขึ้น สิบถึงสิบห้า แล้วก็ยังคงใช้เงินลงทุนสูงอยู่ครับการวิจัยการพัฒนาเขาบอกว่าไม่ใช้ไม่ได้ครับจำเป็นสุดๆจริงๆแล้วก็มีเรื่องของค่าเสื่อมเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงอยู่เหมือนกันเนื่องจากการลงทุนทางด้านโรงงานผลิตแต่หุ้นก็ยังขึ้นได้แรงนะคือขึ้นแรงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูจังหวะลงทุน ISRG ถือว่าเป็นไตรมาสที่สุดยอดนะให้ดูเล่นๆเย้ายวนก่อนดูหุ้นมันขึ้นนะปื๊ด time frame week นะครับแท่งหนึ่งสัปดาห์ขาขึ้นนานมากเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ หุ้นนี้เนี่ยเขาขึ้นไปแล้วตอนช่วงนี้ครับเพราะว่ารายงานไตรมาสเบื้องต้นพาหุ้นขึ้นไปแล้วถ้าไม่มีรายงานไตรมาสเบื้องต้นหุ้นก็น่าจะขึ้นไปเป็นแท่งยาวสวยๆอยู่เหมือนกันนะครับก็โดนเทไปเพราะว่าในรายงานเบื้องต้นเขาใส่ราคาใส่ความคาดหวังไปแล้วมันจบไปแล้วมันส่งผลไปแล้วนะครับก็ขายเก็บกำไรกันไปเพราะว่าในไตรมาสนี้มันมีบางอย่างต่ำกว่าคาดด้วยเช่นกันแต่ก็ไม่ได้หนักมากครับยังถือว่าเป็นไตรมาสที่ดีอยู่นักทุนก็ตัดสินใจขายเก็บกำไรกันไปแต่อาจจะลงมาแล้วก็ขึ้นไปต่อก็เป็นได้มีอยู่สองอย่างครับลงมาแตะแล้วขึ้นต่อกับลงมากลับเข้ากรอบตรงนี้ถ้าเรารอแบบตื้นสุดเลยนะเสี่ยงสุดห้าเจ็ดสามอีกทีก็ห้าสามศูนย์แล้วก็สี่แปดศูนย์ไม่น่าต่ำกว่านี้ ISRG คิดว่ายังไงก็ไม่น่าจะหลุด อี เอ็ม เอ เส้นนี้ครับเพราะว่าไตรมาสยังดีมากๆแล้วก็แนวโน้มดีด้วยคาดการเติบโตเป็นตัวเลขสองหลักนะครับอ่าโอเคจบครับ
ลงทุนออมหุ้นเพื่อให้มันเติบโต วันนี้ยังไม่เห็นแต่วันหน้ามันจะโชว์ คิดถึงอนาคตเขาไว้พอแล้วความลำบาก แก่ไปไม่มีเงินจะมีความสุขก็โคตรยาก เราต้องวางแผนเกษียณตั้งแต่วันนี้ เกษียณรอให้ได้ทำงานมานานหลายปี ปล่อยให้ตัวเองลำบากตอนแก่ได้อย่างไร ชาตินี้ต้องใช้ชีวิตตามใจตัวเองไม่ตามใคร ไม่ต้องโดนยำบังคับให้ต้องตื่นเช้าๆไม่ต้องรีบอาบน้ำโดยที่ยังไม่ได้กินข้าวไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งไม่ต้องเซ็งไม่ต้องเพ่งใครจะดูใครจะว่าใครจะทำไมไม่ต้องแคร์ไม่ต้องทำสิ่งใดที่ไม่ได้อยากทำไม่ต้องงอรอใครที่มันโดนจองจำทุกๆสิ้นเดือนไม่ต้องไปจำนำอย่าต้องไปรอปันผลเข้ามาฟรีในทุกวันวันนี้สิบเหรียญพรุ่งนี้ร้อยเหรียญมะรืนสิบเหรียญอุ้ยเมื่อกี้ก็ร้อยเหรียญแต่อีกสองวันจะเข้ามาเกือบพันเหรียญเงินเข้ามาเรื่อยๆสลับกันหมุนเวียนรอรับเงินชิวๆไม่ต้องลงคอร์สเรียนโอ้ย ฟินการออมหุ้นระยะยาวนั่นคือทางเกษียณ อย่างแท้จริง คิดถึงวันที่เรามีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ต้องกังวลชีวิตเพราะเราคอยฝึกปรือ สุขภาพดีก็เพราะไม่ต้องเครียดกับงาน ชีวิตนี้เลือกเองตามใจฝันมีความสุขทุกเส้นทาง Yo, listen, long-term stocks, that's the key. Invest smart, retire free. Market swings, don't you fear. Hold your ground, wealth is near. Compound growth, watch it climb. Snowball effect over time. Dividends flow, reinvest through the nest egg. Do your best, dollar cost average in, stay the course. Play to win, retirement goals. Keep in sight, long-term vision, future's bright. เราต้องวางแผนเกษียณตั้งแต่วันนี้ ต้องเกษียณรอดให้ได้เกิดมาทั้งที จะปล่อยให้ตัวเองลำบากตอนแก่ได้อย่างไร เกิดมาทั้งทีขอใช้ชีวิตตามใจตัวเองไม่ตามใคร Yo, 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 let's get it. Invest in stocks, let them grow. And be fine to watch the dough. Realty income work me U P S and more dividends are key. Life is stay stress free, money flow just like the sea. No more waking up to grind, freedom's here, peace of mind. Compound days, watch them soar. Reinvesting on some more cash flow. Steady, let it show. Life's a breeze, go with the flow. Daily joy, no money woes. Wake up free, that's how it goes. Dividends pay, live your dream. Financial freedom reigns supreme. รีบออมเงินในหุ้นเพื่ออนาคตที่สดใส เสียงต้องสุขใจ อย่ามัวต้องรอใคร ชีวิตนี้ชีวิตเดียวเราเลือกได้ เราเลือกเองไม่ใช่ฟ้า แต่เราเองลิขิตได้ลิขิตเองลิขิตได้ลิขิตเองจะเกษียณได้หมดก็อยู่ที่เราเอง วางแผนตามเพลงอย่ามัวแต่เดินนอกเกมลงทุนถูกที่มีแต่จะทำให้เงินเติบโตสิรอดได้จะเป็นเลยไม่ต้องมานั่งคุยโอ้เริ่มต้นวันนี้ไม่ต้องรอพรุ่งนี้จะอย่างนู้นจะอย่างนี้มันเสียเวลาเปล่าเสียเวลาเปล่าเวลาสุดสำคัญ โปรดอย่าลืมโปรดอย่าลืมโปรดอย่าลืมกูจะพอแล้วความกระจอกเหี้ยกูจะทำให้มันทะลุกันตลอดเหี้ยความจนจะสุดที่รุ่นกูและกูขอบอกเหี้ยลูกหลานกูต่อไปไม่จะไม่มีวันกระจอกเหี้ยจะเกษียณรอดจะสุขสันต์จะมืดมันจะยากจนหรือมั่งคั่งก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเอง ก็อยู่ที่ตัวเราเอง